กรณีโฉนดที่ดินที่โดนญาติยึดไว้ซึ่งไม่ใช่ชื่อของเขาแต่เป็นชื่อของแฟนเราสามารถจะไปขอออกโฉนดที่ดินใหม่ได้ไหมครับเชิญหน้าพิทัศนัยครับ
มากเลยนะครับ ในวัฒนธรรมเราก็คือว่ากู้ยืมเงินกันแล้วก็เอาโฉนดไปให้เขาแต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนจดจำนองที่สำนักงานที่ดินตามที่กฎหมายกำหนด
อ่า
ก็ถือว่าเป็นการยึดถือไว้เฉยๆนะครับ สัญญากู้ยังมีผลเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าโฉนดที่ดินแปลงเนี่ยเขาไม่มีเขาก็ยึดถือได้ในระดับหนึ่งนะครับเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหน่วงเหนี่ยวที่ไม่สามารถคืนเราไม่ได้
อืม
หรือว่าเขาไปออกเลขใหม่เรื่อยทำไม่ได้ แต่ประเด็นของอันนี้กลับกันก็คือว่าเราไปให้เราก็รู้อยู่กับเขาแต่แล้วเรายังไม่ได้อยากเอาคืน
อืม
ถ้าเราเอาคืนเราก็สามารถเอาคืนได้นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่อยากเอาคืนแล้วบอกว่าอยากจะไปเปลี่ยนทำโฉนดใหม่นู่นนี่นั่น
อืม
อันเนี้ยอาจอย่าไปไม่แนะนำเลยนะครับ
<laughs>
เพราะว่าการที่จะไปแจ้งทำโฉนดใหม่
อืม
เราต้องให้ถ้อยคำกับเจ้าพนักงานที่ดิน ว่าจะมาทำใหม่เพราะอะไร
ครับ
ของเก่ามันเป็นยังไงมันสูญหายถูกทำลายนู่นนี่นั่นหรืออย่างไรถึงจะมาออกใหม่
อืม
ถ้าเกิดเราไปแจ้งปกติว่าอ๋อไม่ได้หายหรอกครับไปฝากญาติไว้ไปยืมตังเข้ามา
ครับ
อันนี้ก็อาจจะไม่เข้าเหตุในการทำใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปพูดความไม่จริงเข้าไปว่าอ๋อมันหายมันตกน้ำฉีกขาดนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วเราก็ ไปขอทำใหม่ ซึ่งเขาก็ทำให้ถ้าเขาว่ามีเหตุสมควรอย่างนี้นะครับเขาก็ทำให้ใหม่
ครับ
แต่มันจะกลายเป็นว่าอาจจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับเพราะมันไม่ใช่ความจริง
ครับ อ๋อ
แล้วก็ได้ไปซึ่งเอกสารสิทธิ์ด้วย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสาระสำคัญเพราะนั้นอาจจะมีความผิดทางอาญาอีกเรื่องหนึ่งก็คือไปแจ้งเท็จว่า
อืม ครับ
โฉนดมันหาย หรือโฉนดมันสูญหายถูกทำลายตกน้ำขาดแล้วขอมาทำใหม่
อืม
ซึ่งเขาอาจจะทำให้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีคนโต้แย้งมา
อืม
แล้วความปรากฏว่าอ๋อของจริงมันยังอยู่ไปฝากเขาไว้อยู่ไปยืมสตังค์เขาแล้วไปฝากเขาไว้ ให้เขายึดถือไว้
อืม
ตรงนี้เราอาจจะมีความผิดเรื่องแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานได้ครับ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ
ครับผม มันมีคดีแบบนี้อยู่ก็เลยต้องเตือนนะพอดีคำถาม
เยอะด้วยครับคดีแบบนี้มีเยอะมากด้วยนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยและศาลท่านก็ไม่ได้เมตตาทุกห้องด้วยนะครับ
<laughs> ครับครับ
<laughs> จะต้องได้
ครับผม ฝากไว้ด้วยเป็นคำถามของคุณฟันฟันแล้วก็เป็นประโยชน์